บอกเลยครับว่าคันนี้ห้ามพลาดใครที่หาอยู่ต้องรีบดูเลยนะสำหรับ isuzu ดีแม็ก สองจุดห้า แซด นะครับคันนี้เป็นตัว Cab Hilander ปี หนึ่งสามจุดหนึ่งสี่ นะครับรถบ้านไม่แท้นะการันตีเรื่องโครงสร้างไม่มีชนหนักมานะบอกเลยว่าคันนี้ยังสีเดิมอยู่สวยน่าใช้ในงบประมาณไม่ถึง สามแสน ส่วนรายละเอียดทั้งหมดคันนี้เป็นยังไงไปดูในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่เป็นรุ่นระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะสำหรับตัวหน้ากระสุนนะครับหรือโฉมกระสุนนั่นเองสำหรับ isuzu ดีแม็ก นะครับคันนี้เป็นตัว Cab Hilander ปี หนึ่งสาม นะครับรถบ้านสีฟ้ามาเลยคันนี้ นะครับอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะรถเข้ามา turn เสร็จเอามารีวิวให้ดูเลยใครหารุ่นนี้อยู่รีบดูเพราะว่ามีแค่คันเดียวนะครับคันก่อนหน้านี้นะรถราคาถูกวีโก้นะผมลงคลิปไปวันเดียว ลูกค้ามาเอาสดไปเลยและคันนี้นะก็อยู่ไม่นานแน่นอนใครที่จะเล่นรุ่นนี้รีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์เข้ามานะครับอ่ามาดูกันว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงแต่บอกว่าบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้มีชนหนักนะครับแต่อาจจะต้องปรับสภาพต้องเก็บงานสีอะไรให้อยู่แล้วนะเราไม่ปล่อยไปสภาพนี้แน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับบอกเลยว่าราคาเนี่ยน่ารักนะครับนี่ตัวรุ่นนี้ ด้านหน้าไฟหน้านี้เอกลักษณ์เลยตัวโฉมนี้นะครับเขาให้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะ นะครับนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่ของเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับกระจังโครเมียมนะรถคันนี้ก็รถใช้งานต่างจังหวัดครับก็จะมีพวกคราบขี้แมลงอะไรพวกนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวไปขัด ไปขัดสีฉวีวรรณบอกเลยว่าสวยนะครับเพราะว่า เอ่อเคยเอาเคยเอาปีหนึ่งสามเข้ามาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับเราปรับสภาพให้สวยกิ๊บเลย นะตอนนั้นผมจำได้เลยนะครับแล้วผมก็เป็นคนคนขายไปด้วยคันนั้นนะครับลูกค้ามาเอาไปนะราคาก็ดีเหมือนกันตอนนั้นนะฮะอ่าแล้วก็ตอนนี้ต้องเก็บงานนะกันชนเนี่ยต้องเก็บงานนะครับพวกสีพวกนี้เราต้องไปเก็บไปขัดริ้วรอยอยู่แล้วนะครับแต่รถไม่มีชนหนักนะครับ นะกระจกก็ยังของเดิมอยู่นะภาษีอันนี้ถึงพฤษภาหกแปดนะครับ อืมอันนี้คือรถบ้านของแท้โดยแท้เลยน่าน่าจะอารมณ์แบบว่ามี มีรถใช้หลายคันนะครับคันนี้ก็ใช้ใช้ไปอะไรเงี้ยนะครับลูกค้าเอารถมา turn นะครับส่วนคันนี้นี่ใส่ล้อของตัว มิว เอ็กซ์ ตัวโทท็อปมาเลยแม็กยี่สิบมาเลยนะครับแล้วก็ยางยางเป็นปียี่สิบสองของ Bridgestone นะครับคันนี้เขาเอาไปเปลี่ยนเปลี่ยนตัวแม็กมานะครับแต่พวกตัวแชสซีที่ผมดูนะมันไม่มีการตัดต่ออะไรมาอยู่แล้ว นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูด้านด้านท้ายด้วย ไม่มีตัดต่อนะรถคันนี้คือโครงสร้างเขาอะเดิม นะโครงสร้างเดิมๆมาเลยคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเก็บงานให้ไม่มีปัญหานะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาคันนี้ราคาสองเก้าเก้า นะปี หนึ่งสามจุดหนึ่งสี่ นะถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมยังจัดได้นะ ค่างวดมันก็จะอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดพัน อันนี้ผมตีคร่าวๆนะตีคร่าวๆไว้นะครับนี่เดี๋ยวไปปรับสภาพให้ เดี๋ยวต้องไปล้างไป ดูดฟงดูดฝุ่นปรับสปาทำสปาฆ่าเชื้อนะครับแต่ว่าอันนี้คือสเปคเดิมเดิมๆของเขามาแบบนี้เลยเกียร์ธรรมดา นะครับเป็นตัวแคปเป็นตัวแคป นะเดี๋ยวผม ให้ดูสำเนา เดี๋ยวให้ดูสำเนานิดนึง รถบุคคลนะ ภาษีต่อปีเนี่ยพันกว่าบาทเอง นะครับปีหนึ่งสาม สองพันห้า นะครับรถบุคคลใช้งานอยู่ ต่างจังหวัดตามป้ายทะเบียนเลยนะครับมีเล่มพร้อมโอนไม่มีปัญหานี้โอนเล่มได้ปกติแน่นอนการันตีเลยนะครับก็สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับมีคันเดียวมีคันเดียวนะครับแล้วก็หลุดคันนี้ก็ไม่รู้จะมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับเนี่ยโครงสร้างเดิมหมด รถไม่มีชนนะครับ ไม่มีการชนหนักมาแน่นอน สีเสือนะครับไม่ได้เก็บงานสีเลยคือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใช้อย่างเดียวเลยนะครับ น่าจะมีรถหลายคันคันนี้น่าจะเป็นอารมณ์แบบว่า ทำธุรกิจอะถ้าให้ผมดูจากริ้วรอยนะเจ้าของเดิมเนี่ยเขาน่าจะทำเกี่ยวกับรับเหมานะเพราะกระบะเนี่ย มันมีการกระแทกท้ายมาแต่ว่าริ้วรอยมันเยอะ นะครับเดี๋ยวเราปรับสภาพให้เราขายตาม คือเราบอกว่าเราขายตามสภาพก็จริงแต่มันก็ไม่ตามสภาพเดิมแบบนี้หรอกเราปรับสภาพเรื่องทรงเรื่องสีเหมือนก่อนนั้นเนี่ยตัววีโก้ก็โอ้โหปรับสภาพซะสวยเลย แล้วก็คุ้มเลยตอนนั้นนะคันนั้น ไม่ถึงสองแสนนะอ่านี่ดูด้านท้ายนะครับ กระบะท้ายมีการกระแทกมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ body ตัวรถเนี่ยตัวโครงสร้างตัวรถไม่มีการชนนะ ดูได้เลย ไม่มีการชน แค่เขาใช้งานมาเยอะเท่านั้นเองนะกับเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ประมาณสักสองแสนนิดๆนะครับปีสิบสาม สิบสามก็รถสิบกว่าปีนะครับเฉลี่ยปีนึงก็วิ่งอยู่ สองหมื่น โลนะเพราะคันนี้มันไมล์สองแสนนะครับโดยเฉลี่ยนะครับอยู่ประมาณหมื่นปลายๆ สองหมื่น โลนะครับนี่ตัว Z นะหลุดเลือดหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวปรับสภาพให้ นะครับเดี๋ยวปรับสภาพให้เลยนะครับแต่ไฟท้ายนี่ยังของเดิมอยู่ อาจจะแตกรายงานนิดนึงตามการใช้งานนะอันนี้ต้องแจ้งก่อนแต่ว่าไม่แตกนะครับอันนี้คือของเดิมที่ติดรถมาอันนี้คือ part แท้เลย นะครับ body ตัวรถ เออมาเดิมเลยนะครับอันนี้คือมาของเดิมเลยนะครับนี่ น่าใช้ครับสองเก้าเก้าสดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ได้นะครับสนใจก็รีบโทรรีบทักเข้ามานะครับคือรถเนี่ยมันไม่มีจมน้ำมาอยู่แล้วนะเดี๋ยวพวกนี้เราไปดูดฝุ่นเบาะเดี๋ยวต้องปรับสภาพให้เนี่ยเบาะขาดแล้ว นะครับนี่ปรับสภาพให้เก็บงงเก็บงานฝุ่นเฟินพวกนี้เราดูดออกหมดเลย นะใครจะไปใช้งานบรรทุกของต่อก็ได้นะ นะครับ นี่ให้ดู เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์เลขไมล์มันอยู่สองแสนเห็นไหมสองแสนหนึ่งหมื่นกิโล นะครับนี่ไมล์แท้เลยไมล์ตามนี้เลย นะครับนี่ตัวพวงมาลัยนี่ยังสภาพสวยอยู่นะ นะ feeling พวงมาลัยมันอาจจะแข็งๆนิดนึงนะแต่ว่ามันของเดิมอยู่เลยเนี่ย นะเดิมๆครับเดิมๆอันนี้หัวเกียร์ไปเปลี่ยนเป็นลายไม้มาแล้วนะครับแอร์เย็นด้วยแอร์เย็นฉ่ำ นี่นี่ตัวรุ่นนี้ยังได้กระจกปรับไฟฟ้านะ นี่ ปรับไฟฟ้าอยู่ นะครับโอเคนะอันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับจุดแต้มสี คิว ซี อะไรต่างๆยังเห็นอยู่ชัดเจนเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวให้ดู นี่โอ้โหเม็ดอาร์คดูเม็ดอาร์ค เออเนี่ยกลมคมชัดเลยนะครับ อันนี้คือไม่มีคว่ำมาแน่นอนสภาพนี้ นะ อันนี้ดึงให้ดูเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี หนึ่งสามจุดหนึ่งสี่ นะครับสำหรับตัว Highlander สีฟ้า สวย เดี๋ยวทำออกมาสวยแน่นอนคันนี้นะครับลูกค้ารับรถไปนี่คือเอาไปใช้อย่างเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำการเก็บงานสีนะครับปรับสภาพภายในล้างดูดฝุ่นฆ่าเชื้อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับภาษีพรบเดี๋ยวเช็คทีหนึ่งนะตรงนี้มีต่อออนไลน์มาหรือยังนะครับเอารถไปใช้อย่างเดียว นะครับ อ่ะ มาดูด้านในหน่อยเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ฝาสีทองแบบนี้เลยนะครับ ดี ดี ไอ Turbo Intercooler นะครับอันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้ล้างนะแต่ว่าคือของเดิมหมดเลย นะครับ คานหน้า ดีแม็ก เขาดูง่ายครับว่าภายในห้องเครื่องเนี่ยมันเก็บงานสีมาไหมนะครับเพราะสีมันจะเป็นสีพื้นแบบนี้หมดเลย และนี่ก็ของเดิมหมดเลยนะ สภาพตามการใช้งานจริงมาเลย เออสภาพดีอ่ะ เออคันนี้คือเขาไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับสีเลยอ่ะใช้ยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะสติ๊กเกอร์ติดอยู่ครบหัวน็อตสองข้างนี่คือไม่มีการไขการถอดนะครับเนี่ยแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในนี้ยังคงเดิม นะครับ ตามการใช้งานจริงๆเลยรถบ้านของแท้เลยนี้ นะครับนี่แผ่นเพจสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะไปไหนเลยยังอยู่เลยอยู่ครบสมบูรณ์เลย นะครับ โครงสร้างก็ไม่มีการชนอะไรมาด้วย นะอ่ะใครสนใจรีบเลย มีคันเดียว นะครับสำหรับ Isuzu D-Max สองจุดห้า แซด ตัว Cab Highlander นะครับ อ่า Cab Highlander อ่ะตรงนี้เริ่มกรอบแล้ว <laughs> ปิดแล้วแตกมานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราปรับสภาพให้นะครับอันนี้รีวิวแบบ สดๆให้ดูเลยรถเพิ่งเข้าร้านมา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับปี หนึ่งสามจุดหนึ่งสี่ คันนี้สนใจรีบโทรเข้ามาก่อนที่รถจะไม่อยู่ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันย้ำช่องทางการติดต่อนะไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook นะครับทาง TikTok Instagram เรามีครบทุกช่องทางเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ